ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการทำน้ำพริกลงเรือนะครับ โดยน้ำพริกลงเรือเนี่ยก็มีส่วนประกอบได้แก่กะปิมะอึกพริกขี้หนูนะครับกระเทียมมะเขือพวงน้ำตาลมะพร้าวน้ำปลาน้ำมะนาวกระเทียมดอง มีไข่วงเดือนปลาฟูแล้วก็หมูหวานครับ ส่วนวัตถุดิบในการทำปลาฟูนะครับก็ได้แก่ปลาดุกนะครับน้ำมันแล้วก็น้ำเปล่าครับ สำหรับหมูหวานนะส่วนประกอบก็มีหมูสามชั้นรากผักชี กระเทียมนะครับน้ำตาลมะพร้าวน้ำปลาครับขั้นตอนในการทำหมูหวานเนี่ยเราจะใช้ เอ่อเราจะต้มน้ำนะครับแล้วก็ใส่หมูสามชั้นลงไปครับเคี่ยวไปเรื่อยๆจนน้ำเนี่ยมันงวดลงไปนะครับ จนหมูสุกนะ สำหรับหมูหวานนะครับแต่ละบ้านก็ทำไม่เหมือนกันนะครับอาจจะความ ใช้เวลาในการเคี่ยวก็แตกต่างกันออกไปนะครับอย่างบ้านผมเองเนี่ยบางทีก็จะใช้เวลาเคี่ยวนานๆจนหมูสามชั้นเนี่ย หดตัวลงไปเยอะๆเลยนะครับมันก็จะเหนียวนุ่มนะครับหนังก็จะสามารถกัดได้ครับเมื่อทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มจะแห้งลงไปนะครับแล้วก็ผัดรวนลงไปในกระทะก็จะเห็นว่ามีน้ำมันซึมออกมานะแล้วเราก็เติมน้ำมันลงไปนิดนึงก็ได้นะครับเพื่อที่จะให้มันไม่ติดกระทะครับ ครับพอหมูพอหมูสามชั้นเริ่มสุกนะครับเราก็จะเติม กระเทียมพริกไทยนะครับหอมแดงสับลงไปครับ อันนี้ก็อาจจะโขลกเล็กน้อยนะครับให้มันพอแตกนะครับจะได้มีกลิ่นหอมครับ ผัดจนมีกลิ่นหอมนะครับแล้วก็สุกทุกอย่างเข้ากันดีแล้วทีนี้ เราก็จะเติม น้ำซุปลงไปนิดนึงนะให้มันไม่ติดกระทะแล้วก็ใส่พวกซอสปรุงรสน้ำตาลปี๊บลงไปครับ อันนี้ก็ใช้จัดเต็มเลยนะครับแล้วก็ใส่พริกไทยลงไปนิดหน่อยครับ มีการเติมน้ำซุปลงไปนิดนึงนะครับเพื่อให้จะใช้เวลาในการเคี่ยวสักระยะหนึ่งก็เลยต้องใส่น้ำซุปลงไปเพิ่มเพื่อมันไม่ข้นจนเกินไปครับ ผัดจนสังเกตดูว่าน้ำเนี่ยมันเริ่มข้นนะครับแต่ตรงนี้อาจจะใช้ไฟอ่อนๆก็ได้นะใช้เวลานานๆนิดนึงมันจะได้นุ่มครับ ก็เสร็จแล้วได้หมูหวานและน้ำก็จะไม่ไม่ได้ข้นจนเกินไปครับต่อมาเป็นการทำปลาฟูนะครับปลาฟูเนี่ยเราใช้ ปลาดุกย่างนะครับในการทำก็จะเอาตะกร้อเนี่ยมาตีให้มันแตกๆๆนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเติมน้ำเปล่าแล้วก็น้ำมันลงไปการเติมน้ำเปล่าลงไปเนี่ยก็จะช่วยทำให้เนื้อมันแตกแหลกละเอียดได้ดียิ่งขึ้นนะครับใส่น้ำมันลงไปเพื่อที่จะให้เวลาไปทอดเนี่ยมันก็จะมีน้ำมันส่วนหนึ่งที่หล่อเลี้ยงมันให้มันอยู่ติดติดผิวนะครับมันจะทำให้ไม่ไหม้ครับ อันนี้ก็ช่วยได้ มันก็จะออกเหลวนิดนึงนะครับแต่อย่าเหลวมากเกินไปถ้าเหลวมากเกินไปเนี่ยน้ำเยอะ มันก็จะไหม้ได้แล้วก็สุกช้าครับ วิธีการทำเราก็เทลงไป เทปลาที่เราผสมไว้แล้วเนี่ยลงไปในกระทะนะครับอาจจะตั้งทิ้งไว้แป๊บหนึ่งหรือว่าคนๆให้มันไม่ติดกระทะแวบหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆรอจนมันสุกแล้วก็ช้อนขึ้นครับ สำหรับการทำน้ำพริกกะปินะครับ เราก็จะใช้เราจะทำการโขลกมะเขือพวงให้มันแตกนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นก็นำขึ้นไปพักไว้ครับ และเริ่มทำการตำน้ำพริกโดยการใช้กะปินะครับ โขลกกับกระเทียมครับ กะปิเนี่ยมันจะเหม็นคาวนะ พอตำกับกระเทียมเนี่ยกลิ่นคาวมันก็จะหายไป ส่วนกะปิเนี่ยผมก็ไปย่างก่อนนะครับ ย่างในไมโครเวฟง่ายๆนะครับ ถ้าไม่มีเตาที่บ้านก็สามารถทำแบบนี้ได้ครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ใส่พริกขี้หนูลงไปนะครับ แล้วก็ใส่กุ้งแห้งป่นลงไปโขลกให้ละเอียดครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป ถ้าเรามีมะอึกเราก็ใส่มะอึกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ยอาจจะเปลี่ยนจากมะอึกเนี่ยเป็นมะม่วงก็ได้ครับ ใส่ลงไปโขลกให้เข้ากันนะครับ จนเป็นเข้าเป็นเนื้อเดียวกันละ ทีนี้เราก็จะทำการเติมปรุงรสนะครับ โดยการใช้มะนาวน้ำปลานะครับ แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็ใส่มะเขือพวงที่เราโขลกไว้ในตอนแรกเนี่ยนำมาผสมให้เข้ากันครับ จากนั้นก็เสร็จนะครับ ตักใส่ขึ้นภาชนะนะครับ ทีนี้ต่อมาเนี่ยพอเราเสร็จแล้วเราก็จะนำเครื่องที่เราเตรียมไว้เนี่ยมาผัดนะครับ เราอาจจะใช้อันนี้ผมตักหมูหวานพักไว้ก็เลยเอาหมูหวานมาผัดให้มันแห้งอีกนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำพริกของเราเนี่ยไม่แฉะนะครับ ก็นำหมูหวานมาผัดจนแห้งๆนิดนึง หลังจากนั้นเนี่ยก็จะทำการใส่น้ำพริกกะปิที่เราตำไว้แล้วเนี่ยลงไปผัดครับ ในการผัดเนี่ยถ้าเราใช้ไฟแรงมากเกินไปน้ำพริกของเราจะสีเข้มครับ หลังจากที่ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่ปลาฟูเป็นอันดับสุดท้ายครับ จากนั้นเนี่ยเวลาเราจะเสิร์ฟนะครับเราก็ตักน้ำพริกของเราเนี่ยใส่ถ้วยแล้วก็เสิร์ฟโดยใช้ผักสดครับ อาจจะมีการใส่ไข่วงเดือนนะครับปลาฟูแล้วก็หมูหวานลงไปเพิ่มในจานด้วยดังรูปนี้เลยครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับน้ำพริกลงเรือครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงแล้วต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ